สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BikeVibe ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกเรื่องราวของโลกมอเตอร์ไซค์ทั้งรุ่นใหม่ รุ่นฮิตและรุ่นในตำนานวันนี้เราจะพามารู้จักกับเรือธงแห่งการเดินทางที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักกับ Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับพรีเมียมที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งทางไกลที่แท้จริงสำหรับใครที่ฝันอยากจะออกทริประยะไกลแบบเต็มสมรรถนะสบายทุกการเดินทาง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ห้ามพลาดเลยครับ Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราผสมความทันสมัย ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นแฟริงด้านหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยลดแรงลม ระบบไฟหน้าเลดที่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ระบบแอโรไดนามิกถูกปรับให้เหมาะสมกับการเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น ตัวถังมีเส้นสายที่หรูดูพรีเมียม และยังคงความเป็นรถที่นั่งสบายที่สุดในคลาสนี้ เบาะนั่งคู่ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้โดยสารได้ดีที่สุด การออกแบบที่ให้พื้นที่นั่งกว้าง และท่านั่งสบายตลอดการเดินทางหลายชั่วโมง ทำให้ Gold Wing เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะดวกสบายมานานหลายสิบปี เครื่องยนต์ยังคงเป็นหัวใจหลักของความแรงและความนุ่มนวล โดย Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์แบบ หก สูบเรียง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ให้กำลังและแรงบิดมหาศาลพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าลื่นไหล smooth มาก และยังมาพร้อมกับระบบเกียร์ ดี ซี ที แบบคลัตช์คู่ เจ็ด สปีดที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือบนทางไกล นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบตามสไตล์ผู้ขี่และสภาพเส้นทาง ระบบกันสะเทือนหน้าใช้แบบ double wishbone ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Gold Wing ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงเวลาขี่ทางไกล ส่วนด้านหลังใช้ Pro Arm Pro Link ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีมาก ไม่ว่าจะเจอถนนขรุขระหรือโค้งยาวก็ยังมั่นใจได้ว่ารถจะให้ความ smooth และเสถียร ระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าและเดี่ยวด้านหลังพร้อม เอ บี เอส และระบบเบรกแบบ Combined Braking ที่ช่วยกระจายแรงเบรกได้สมดุลเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องชะลอความเร็ว ด้านเทคโนโลยี Honda จัดเต็มเหมือนเดิมเพราะ Gold Wing สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่แสดงผลชัดเจนรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมมือถือเข้ากับระบบเพื่อใช้แผนที่ ฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ได้ทันทีระบบเสียงลำโพงคุณภาพสูงที่ Honda พัฒนาใหม่ให้เสียงชัดเจนแม้ขณะวิ่งบนความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุม Cruise Control ช่วยให้ขับทางไกลสบายขึ้นระบบ Hill Start Assist สำหรับออกตัวบนทางลาดชัน และที่สำคัญคือระบบถอยหลังด้วยไฟฟ้า Reverse Assist ที่ทำให้การจอดหรือเข็นรถขนาดใหญ่คันนี้เป็นเรื่องง่ายขึ้น ด้านการเก็บสัมภาระก็ยังคงความเหนือชั้น กล่องเก็บของด้านข้างและกล่องท้ายมีขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ รวมทั้งสัมภาระอื่นๆทำให้ผู้ขี่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บ การตกแต่งยังคงความหรูหราไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ งานประกอบระดับพรีเมียม และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนความใส่ใจของ Honda สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ยังปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและค่ามลพิษให้อยู่ในมาตรฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกประเทศทั่วโลกที่มีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดสำหรับราคาของ Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก นั้นในตลาดต่างประเทศเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ เก้าแสนแปดหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยจะมีทั้งรุ่น standard และรุ่นทัวร์ที่มาพร้อมกล่องสัมภาระด้านหลังและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม แน่นอนว่าในตลาดไทยถ้าเข้ามาวางจำหน่ายจริงราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถทัวริงระดับเรือธงที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายขั้นสุด ใครที่เป็นสายทัวริงออกทริปบ่อย หรือมองหารถคู่ใจสำหรับการเดินทางไกลแบบไร้กังวล Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดสรุปแล้ว Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราความสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้มันคือรถที่สร้างมาเพื่อการเดินทางจริงๆไม่ใช่แค่จากจุด A ไปจุด B แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและประสบการณ์ที่แตกต่างจากรถทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ใครที่เคยมีโอกาสลองขี่ Gold Wing จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งทางไกล และรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานนั้นไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณชอบการเดินทางไกลชอบความสะดวกสบายและอยากได้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นได้ทั้งคู่ใจและเพื่อนร่วมทางในทุกเส้นทาง Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่แน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้คุ้มค่ากับราคาที่เปิดตัวหรือไม่ และถ้ามีโอกาสอยากจะครอบครองหรือออกทริปกับมันไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ BikeVibe ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ